การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคม เชิญชวนผู้ใช้ทางพิเศษตลอดจนประชาชนทั่วไป ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน exat ไอ ที เอส ฟรีบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ทุกระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วในการใช้เส้นทางพิเศษ สำหรับแอปพลิเคชัน exat ไอ ที เอส เป็นแอปพลิเคชันที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย พัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์คนเมือง ให้ได้รับความสะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้น เพียงแค่แตะไอคอนเมนู มุมบนด้านซ้ายของจอ จากนั้นเลือกประเภทที่ต้องการทราบข้อมูล ซึ่งมีทั้งการแสดงภาพการจราจร แผนที่อัจฉริยะ Easy Pass เบอร์โทรฉุกเฉิน เป็นต้นครับ ท่านผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์ หรือแท็บเล็ตประเภทสมาร์ทโฟน ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน exat ไอ ที เอส ได้ที่ App Store และ Google Play Store โดยค้นหาคำว่า exat ไอ ที เอส จากนั้นก็ติดตั้งลงบนโทรศัพท์มือถือของท่าน ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ และก่อนออกเดินทาง ก็อย่าลืมตรวจสอบและวางแผนก่อนการเดินทาง เพื่อจะช่วยให้ประหยัดเวลาและประหยัดน้ำมันกันได้มากทีเดียวนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ exat Call Center โทร หนึ่งห้าสี่สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ